สำหรับข่าวข่าวของน้องธัญญากับอาโลผู้บ่าวลาวนะครับคู่นี้ก็เป็นข่าวกระจุกกระจิกที่น่าอิจฉาที่ LT Vision ก็ได้ตามอีกหนึ่งข่าวนะครับ โดยล่าสุดครับมีข่าวข่าวว่าธัญญารัก happy มากเลยนะครับคบกับผู้บ่าวลาว ซึ่งทั้งคู่ดีนะครับไม่ก้าวก่ายช่วยเหลือกันทำมาหากินนะครับ โดยลั่นนะครับว่าอาโลไม่เคยพูดว่าเป็นเศรษฐีนะโดยแหล่งข่าวครับได้เข้าไปร่วมเปิดบ้านทำบุญถวายเพลพระสงฆ์พร้อมรำบวงสรวงถวายปู่ย่าพญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเริ่มพิธีรำบวงสรวงครับน้องธัญญาได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงความรักครั้งใหม่ของอาโลผู้บ่าวสปป.ลาวที่มักจะเห็นช่วยกันไลฟ์ขายของก็อยู่เป็นประจำเลยครับโดยความรักดู happy มากนะครับตัวติดกันตลอดเลยเรื่อยๆก็ชิลครับโดยน้องธัญญาได้บอกครับว่าเรื่อยๆก็ชิลค่ะที่เห็นว่าตัวติดกันตลอดเพราะมีเรื่องงานที่ไลฟ์ขายของขายสินค้าทางแบรนด์สินค้าเขาจ้างครับเขาก็อยากขอแถมอาโลมาด้วยเลยต้องไปด้วยกันตลอดครับจริงๆแล้วคนในไลฟ์แฟนคลับเราตอนนี้ไม่ได้ติดเราครับแต่ติดผู้ชายนะเขาชอบภาษาของอาโลที่ดูเป็นธรรมชาติความน่ารักเป็นธรรมชาติความตรงๆของเขาครับผู้สื่อข่าวถามครับว่ามีเขินไหมแรกๆก็มีเขินครับเขาก็ช่วยขายของได้แล้วความน่ารักของเขาก็คือช่วยทำมาหากินช่วยขายของไม่เคยมาก้าวก่ายเราเอาตังหน่อยแบ่งหน่อยได้ไหมไม่เคยถามครับเราจะถามเขาตลอดเลยว่าเอาแบ่งไหมแบ่งกันไหมตังอ่ะเขาก็บอกว่าไม่เอาเขาไม่เคยเอาเลยครับเขาให้เป็นของเราหมดเลยเขาให้ใจเรารอเราพร้อมในทุกๆด้านอยากให้เราปิดบ้านปิดรถได้ผู้สื่อข่าวถามครับว่าแล้วเรามีอะไรเป็นของขวัญให้เขาบ้างน้องก็ได้ตอบอย่างน่ารักครับก็จะซื้อของให้ตลอดครับเขาทำงานช่วยเราและไม่ได้เอาเงินเราก็รู้สึกว่า เขาไม่ได้อะไรเลยอยากจะซื้อของให้เขาจะชอบเปย์เป็นของขวัญแบรนด์เนมมีบ้างเราเป็นคนซื้อของพวกนี้ไม่เป็นครับจะเป็นแบรนด์ปกติ สองถึงสามพัน บาทยอดขายยังไม่ได้ขนาดนั้นถ้าทำเงินได้หนึ่งร้อยล้านแล้วค่อยว่ากันครับน้องธัญญาก็แอบหัวเราะกันนะครับคำถามครับว่าคนเปิดวาร์ปว่าอาโลเป็นเศรษฐีลาวน้องก็ตอบว่าไม่อยากจะใช้คำว่าเศรษฐีครับเพราะตั้งแต่คุยกันมา ก็ถามเขาครับว่าเรื่องนี้ว่าขนาดนั้นเลยเหรอเขาก็บอกว่าไม่จริงไม่จริงครับแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กๆด้วยซ้ำอยู่กับญาติๆก็อาจจะเป็นฝั่งญาติของเขาอาจจะเป็นคุณพ่อเขาซึ่งคุณพ่อเขาก็มีครอบครัวใหม่เขาเป็นคนที่โตมากับย่าคุณแม่เสียแล้วครอบครัวเขาฝั่งคุณพ่อก็ทำธุรกิจเขาก็ทำงานตั้งแต่เด็กคนเดียวอยู่กับย่าเขาก็อยู่ตัวคนเดียว คำว่าเศรษฐีลาวอันนี้มันจึ้งมากเลยครับว่าคนเอามาจากไหนเขาไม่เคยพูดเรียกว่าเขาเป็นครอบครัวนักธุรกิจจะดีกว่า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์